907 สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีประกอบด้วยโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีเป็นพระโสดาบัน ผู้สัตตักขัตตุปรมะ ผู้โกลังโกละ ผู้เอกพีชีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีประกอบด้วยสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีเป็นพระสกทาคามีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 908 สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีประกอบด้วยโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีเป็นพระโสดาบัน ผู้สัตตักขัตตุปรมะ ผู้โกลังโกละ ผู้เอกพีชีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 909 สกาวาทีถามว่า ผู้ประกอบด้วยโสดาปัตติผล พึงกล่าวว่าโสดาบันหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ประกอบด้วยโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ก็องค์นั้น พระโสดาบันก็องค์นั้นนั่นแหละหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 910 สกาวาทีถามว่า ผู้ประกอบด้วยสกทาคามิผล พึงกล่าวว่า สกทาคามีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ประกอบด้วยสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ก็องค์นั้น พระสกทาคามีก็องค์นั้นนั่นแหละหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น